ปิ่นปิ่นปิ่น ปิ่นมานี่แล้วจะไปเล่นทะเลเหรอ น้องปิ่นน่ารักที่สุดเลย ปิ่น น้องปิ่นเล่นน้ำทะเลเหรอสนุกไหม ปิ่นมาเล่นทะเล อร่อย เอาว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำกันว่ายน้ำกัน ปิ่นน่ารัก ว่ายน้ำว่ายน้ำกัน ว่ายน้ำว่ายน้ำแล้วสนุกสนุกว่ายน้ำ ไปลงไปลงไปอีก ปิ่นลงไปลึกๆลงไปอีกไหม ลงไปอีกไหม อากาศร้อนปิ่นเล่นน้ำทะเล สนุกไหม ขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาใหม่นะ สนุกไหม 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 น้องหมาลงเล่นน้ำทะเล น้องหมาร้อน อ่ะลงเลยลูกลงเลย กระโดดเลย อ่ะโดดเร็วโดดเลย ไปไหม ไม่ไป กลับแล้วเหรอ ไปเร็วไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำเล่นน้ำไป สนุกสนุกไปเล่นน้ำกัน มาปิ่นว่ายน้ำทะเลมีความสุขมากเลยปิ่นไป ปิ่น ได้ ทำอะไรจ๊ะ ปิ่นอยากเล่นน้ำทะเลเหรอ ปิ่นเล่นน้ำไหม